หวังนำร่างครูแบมแบมกลับเพชรบูรณ์ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันค่าใช้จ่าย 400,000 บาทครอบครัวหวังนำร่างครูแบมแบมนะครับกลับมาเพชรบูรณ์ค่าใช้จ่าย 400,000 คาด 3-4 วันนะครับถึงไทยเผยประวัติไปเรียนต่อเมื่อเดือนกันยายนก่อนจากไป จากโศกนาฏกรรมอีแทวอน เมื่อวันที่ 31 ตุลา 65 พ่อแม่ของนางสาวณัฐธิชามาแก้วหรือครูแบมแบมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอีแทวอนกรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่าทางสถานทูตไทยที่เกาหลีใต้ประสานงานมาแล้วเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมโดยเตรียมใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนำร่างลูกกลับมาโดยขบวนการนำร่างมามีค่าใช้จ่ายนะครับประมาณ 400,000 บาททางครอบครัวเตรียมยืมเงินญาติผู้ใกล้ชิดโดยผู้ตายเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวทั้งนี้ทางครอบครัวประสงค์จะนำร่างของลูกสาวกลับมาทำพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางหน่วยงานของรัฐเตรียมให้การช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยทางสังคมกรณีฉุกเฉินแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงการประสานงานด้านสวัสดิการต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์พึงได้รับการคุ้มครองด้านการประกันภัยนะครับ ในทางคณะกรรมการนะครับกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์ติดตามการขอรับเบี้ยประกันชีวิตจำนวน 100,000 บาทตามเงื่อนไขที่ผู้เสียชีวิตได้ทำกรมธรรม์ประกันภัยไว้กับบริษัทรายหนึ่งสำหรับครูแบมแบมนั้นเดิมประกอบอาชีพรับจ้างสอนภาษาเกาหลีแต่ได้หยุดพักการสอนไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 กระทั่งต่อมาเดือนกันยายนนี้เดินทางไปศึกษาต่อภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยซอกังหลักสูตร 6 เดือนก่อนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดนะครับตอนนี้นะครับทางครอบครัวเองก็กำลังจะนำร่างนะครับของผู้เสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีในประเทศไทยก็คือนำร่างกลับมาประเทศของตัวเองนะครับก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับนะครับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับมีข่าวอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรอัปเดตหรือมีนะครับเหตุการณ์อะไรในโลกออนไลน์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ